การนำผลงานทางวิชาการมาใช้ในการแก้ปัญหา PM 2.5 หรือว่าปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือนะครับ โดยทางด้านของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้มีการ MOU ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนในการแก้ปัญหา PM 2.5 รวมถึงการจัดการน้ำในพื้นที่ ที่โรงแรมเซ็นทาราอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ได้มีการจัดกิจกรรมเสวนามุ่งเป้าอนาคตประเทศไทย เพื่ออากาศสะอาดน้ำมั่นคง โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นางสาววิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติ พร้อมส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ทั้งจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเข้าร่วมกิจกรรม
ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติเปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ในการนำเอาข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการวางแผนและตัดสินใจเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 และการจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนซึ่งทางวช.ได้วางแผนงบประมาณปี 68 จนถึง 69 ค่ะในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ใน 8 จังหวัดภาคเหนือและการบริหารจัดการน้ำใน 10 จังหวัดที่มีความเสี่ยง
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้ความสำคัญกับการนำข้อมูลที่เป็นความจริงมาวางแผนในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ขณะเดียวกันก็รับฟังข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาเป็นพื้นฐานในการวางแผนและแก้ปัญหาเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับพร้อมขอบคุณวช.ที่เลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็น1ใน 10 จังหวัดนำร่องในการนำเอาข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพราะเชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาและสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืนครับไปฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เราเป็นเมืองที่มีพลังสูงในการที่จะ รักษาสิ่งดีๆไว้ พลังการเสนอความคิดต่างๆมีประโยชน์หมดเลยครับ ผมไม่เคยปฏิเสธหรือดูถูกใครเลย แต่ในบางเรื่องบางราวเนี่ยมันก็ต้อง วิทยาศาสตร์มาอธิบาย อันนี้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า ผมให้ความสำคัญกับ Data นะ เมื่อกี้บอกอาจารย์อยู่นอก คือเอาข้อมูลที่ชัดเจนมา มันก็จะไม่หลงทิศหลงทางจนกระทั่งเกิดดราม่าต่างๆ
ทางวช.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวพร้อมร่วมกันเสวนาในประเด็นน้ำมั่นคงไม่ท่วมไม่แล้งและประเทศไทยปลอดภัยจาก PM 2.5 เพื่อสรุปประเด็นแนวทางการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนนอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานการขับเคลื่อนน้ำมั่นคงและนิทรรศการแสดงผลงานการขับเคลื่อน PM 2.5 ค่ะ